สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับครับผม บายเป็นยังไงพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับ คือเก่าพี่น้อง ย่ามมาเศร้าทว่างนะครับ ถ้ามันท่านนะครับ คลิปนี้เนี่ย กะ ผมบันทึกไว้ แต่เช้าๆเลยได้ครับพี่น้อง อืม ย่ามมาเช้ากับแดดออกนะ ให้ในหกโมงอยู่แดดออกแล้วงึดหลาย สำหรับคลิปนี้ครับผมมีเรื่อง มาบอกมาจาคือเก่านะครับ ในส่วนของ ไล่เลี่ยงก่อนพี่น้อง ไล่เลี่ยงเมื่อคืน เมื่อคืนตามที่ผมได้ ถ่ายทอดบรรยากาศ ให้พี่น้องรับชมรับฟัง นะครับแล้วก็เป็น ภาพเป็นวิดีโอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าเวทีไม่ว่าจะเป็นด้าน ก่อน น้องอุ๋งอิ๋งสิมา เอฟ ซี แฟนคลับมาถ่า ครับ เพิ่นมาถ่าต้อนรับนั่นละ มาจากหลายๆพื้นที่ครับพี่น้องก็ได้สอบถามพูดคุยครับ เอฟ ซี โอ้ยเป็นตะปืบนะครับ และที่นี่ นะครับ น้องอุ๋งอิ๋งครับ สาระสำคัญคลิปนี้ อืม น้องอุ๋งอิ๋งโพสต์อีกแล้วนะครับ แต่ว่าโพสต์นี่ มีโพสต์หนึ่งที่ ไม่เหมือนทุกๆครั้ง ที่น้องเคยโพสต์ครับ น้องอุ๋งอิ๋งโพสต์แบบนี้ พี่น้องสิพลาดอยู่บ่ เอฟ ซี ว่าน่าพลาดนะครับผม น้องอุ๋งอิ๋งโพสต์หยังครับพี่น้อง บางคนก็สิเห็นแล้วเด้ อ่าบางคนก็สิเห็นแล้ว อ่านอ่านให้เพิ่นเบิ่งก่อนโพสต์แรกโพสต์แรก
มาร่วมอวยพรวันเกิดให้หล้าแหน่เด้อจ้า
อ่านี่ครับ นี่ก็คือโพสต์แรกครับผมที่ น้องอุ๋งอิ๋งได้แชร์ แชร์มาพร้อมแคปชั่นของตัวเองว่า เชิญชวนครับ เอฟ ซี แฟนคลับครับ นี่ เชิญชวนหยังมาที่ครับพี่น้อง ก็คือวันที่สิบห้าครับ สิบห้ากรกฎาคมครับ เดือนหน้าครับก็คือวันปิดฤดูกาลของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง จัดหนัก จัดเต็มครับ ลำโพงเพิ่มขึ้นมาอีกครับ อีกข้างละหนึ่งชุดเป็นข้างละสี่ชุดเก้าสิบกว่าดอกครับ อ่า จากปกติ บึมบั่มซัมเบ้อยู่แล้วครับ เออ เพิ่มขึ้นมาอีกผมว่ามันมหกรรมเครื่องเสียงครับ แล้วก็รถแห่สาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกครับสองคัน จัดหนักจัดเต็ม อาจจะใส่สายลิงล่ะครับ สายลิง อืม แล้วก็โพสต์นี้เนี่ยน้องอุ๋งอิ๋งอ่ะเฮ็ดอีโมจิอ่อนวอนพร้อมเด้สิพลาดอยู่บ่พี่น้องเออมีแจกงัวครับย้ำเตือนกันอีกคือเอาว่ามีวัวหนึ่งตัวนะครับเมื่อวานมันก็ได้ออกโปสเตอร์แล้วนะครับบอสเพิ่นก็ได้โพสต์โปสเตอร์แล้วมีวัวหนึ่งตัวครับสร้อยทองหนึ่งบาททั้งหมดก็สิบเส้นครับทางบัตรออนไลน์ก็รุ่นห้าเส้นครับผมหน้างานก็รุ่นห้าเส้นครับอ่าหนึ่งบัตรหนึ่งใบเนี่ยต่อหนึ่งสิทธิ์ครับซื้อหลายบัตรมีสิทธิ์รุ่นหลายสิทธิ์ครับพี่น้องเออเอาอีกโพสต์หนึ่งอันนี้คือโพสต์ที่น้องโพสต์ประจำอ่ะอ่านให้พี่น้องฟังมันกันนะอีกโพสต์หนึ่ง
จ้าโพสต์ขอบคุณ เอฟ ซี เด้อค่ะ เดี๋ยวอ่านให้ฟัง ขอขอบพระคุณมาลัยน้ำใจจากพ่อๆแม่ๆ ด้านหน้าเวทีทุกคนเด้อจ้า ที่มอบให้หล้าเมื่อคืนนี้ ขอขอบคุณที่คอย support หล้าตลอด หล้าจะพยายามฝึกฝนเจ้าของให้ดี และจะพยายามหัดร้อง หัดรำให้เก่งคือพี่ๆในวง ขอบคุณผู้อยู่เบื้องหลังที่เฮ็ดให้หล้ามีมื้อนี้ นั่นก็คือพ่อๆแม่ๆ คอนวอย พ่อโจ แม่นุช แม่สุภาพ ลุงอำนาจ พี่ๆน้องๆในวง ที่คอย support หล้ามาเป็น เอฟ ซี ของหล้าทุกคน ที่สู้นำหล้ามาตลอด ขอขอบพระคุณมาลัยด้านหน้าเวที ขอขอบพระคุณกำลังใจน้องอุ๋งอิ๋ง ขอขอบคุณมาลัยจากพ่อหนุ่มด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ ขอขอบคุณร่มจากแม่กระแต สิ่งของต่างๆที่มอบให้หล้าเด้อจ้า ขอขอบคุณมาลัยด้านหน้าเวทีด้วยค่ะ ขอบคุณหลายรอบแล้วเนาะ หล้าขอขอบพระคุณที่ฮักแพงหล้าตลอดเด้อจ้า แล้วก็ยกมือไหว้ๆๆๆทุกอันเด้อ หมดแล้วเดะ
เป็นไดครับพี่น้อง
<laughs>
นะครับนี่แหละครับเป็นสิ่งที่น้องอุ๋งอิ๋งโพสต์ทุกวันนี้ก็จะโพสต์อ่าแทบทุกวันนะครับในส่วนนี้ถ้าน้องไปไสนะครับเป็นหยังก็จะโพสต์ซูมือครับมีคนให้มาไล่น้องซูมือครับแต่ว่ามือใดนะครับน้องบ่ได้โพสต์กะอย่าสิไปตีไปว่านะครับบ่ต้องไปท่วงไปถามมันเนาะพี่น้องเนาะเฮาให้ก็คืออยากให้น้องมีกำลังใจอืมอยากให้น้องประสบความสำเร็จดังที่ตั้งไว้นะครับตอนนี้เป้าหมายใหญ่อยู่ใกล้ๆเนี่ยเอาอยู่ใกล้ๆนี่ก็คือบ้านน้องนะครับบ้านอีหลายอยากให้แล้วไวๆนะครับเออหายก็ภูเขาทับหน้าเอิกอยู่พุ่นนี่พี่น้องเออแม่นบ่อายุสิบหก สิบเจ็ดปีนะครับมีภาระบ้านหลังหนึ่งสองล้านกว่าบาทมันบ่แม่นน้อยๆเด้ครับมันบ่แม่นน้อยถามว่าน้องอายุส่ำนี้เป็นหยังคือคิดใหญ่แท้ห้วย น้องคิดไปหลายอย่างเดะ กว่าน้องสิเฮ็ดบ้านหลังใหญ่ คิดว่าเฮ็ดหลังใหญ่ปานนี้เนี่ย เพื่อทีมงาน เพื่อพ่อโจ คนนั้นคนนี้มาก็สิได้พัก ห้องน้ำก็ได้ก็ได้เสริม คิดเบิ่งครับพี่น้อง คือตามแปลนเพิ่นว่าห้องน้ำมีส่ำนี้อะ ก็ได้เฮ็ดเพิ่มไว้ เป็นหยังคือคิดจั่งซั้น คิดเผื่อคนอื่นเสมอนี่ครับ น้องอุ๋งอิ๋งน่ะคิดเผื่อคนอื่นเสมอ คือบ่คิดให้ร้ายไผแหม ไม่คิดกล่าวโทษใครเลย น้องคิดเผื่อคนอื่น คิดหมายความว่า คิดที่จะแบ่งปันคนอื่น คิดที่จะให้คนอื่นก่อนเสมอ เขาจะให้เราหรือเปล่าไม่รู้ เออ เขาจะคิดดีกับเราหรือเปล่าไม่รู้ อืม แต่ว่าน้องคิดให้ คิดตอบ คิด คิดให้ก่อนน่ะ ไม่ใช่ว่าคิดตอบแทนนะ คิดตอบแทนก็คือบุญคุณย้อนไปย้อนมา แต่ให้ไว้ก่อน เขาจะให้เราคืนหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ อืม จักนาทีแล้วนี่พี่น้อง จักนาทีแล้วตัว
เจ็ด
เจ็ดแล้วบ่ โอ้ย
<laughs> เว้ามานี่ก็น่า
มันบ่มีหยังสิเว้าหลายแหมพี่น้อง แบบเว้าน้อยน้อยมันก็ มันก็เขาเอิ้นว่ามันแตกแขนงออกคือรากฝอยนี่ อืม เวลา เวลาผมมาเว้าจาในส่วนของน้องอะนะครับ อ่ะพี่น้องจั่งใดก็อย่าลืมนะครับ กลุ่มปิดพร้อมเด้อ อืม สุดท้ายอีหลีครับ ยังไม่หมดเขตนะครับ การโหวตครับพี่น้อง การโหวตครับ เค เอ สาม เว้นวรรคแล้วก็ตามด้วย ชื่อน้องอุ๋งอิ๋งครับ ไม่บ่เป็นชื่อน้องอุ๋งอิ๋ง เค เอ สาม อ่า
อุ๋งอิ๋ง
พิมพ์อะ K เค เอ สาม แล้วบัดนี้ก็เว้นวรรค
อืม อืม
เอ่อ เว้นวรรคไปหนึ่งเทื่อนะครับ แล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ เอ่อ หรือว่าคันพี่น้องเนี่ย คันเขาไปได้มองให้เพิ่น มองให้เพิ่นให้กดอ่ะ เออ มันก็ ก็สิมีชื่อน้องอุ๋งอิ๋งอยู่ กดตรงคำว่าชื่อศิลปินเนี่ย กดฟึบลงไปก็เลื่อนลงมา ก็สิมีชื่อว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่ในหัน เออ อยู่ในหมวด เค เอ สาม นั่นแหละครับพี่น้อง เออ แต่ว่า เอส เอ็ม เอส อะง่ายสุด คันผู้ใดมีกำลัง เอส เอ็ม เอส ครับ ง่าย จัดให้อีหล่าเฮาอันดับหนึ่งครับพี่น้อง ได้บ่ได้ก็สร้าง แต่เฮาหวังว่าให้ได้อันดับหนึ่งนะ จัดจักเทื่อนะพี่น้อง ใหญ่แฮงเนี่ยผมว่า ว้าย รางวัลนี่บ่ธรรมดา เออ เดี๋ยวเบิ่งอีหล่าออกทีวีอีก จัดไปพี่น้อง โอเคครับ สำหรับคลิปนี้โชคดีสู่ผู้สู่คนครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ทางช่องทีมงานขอบตาดำนี้ด้วยครับ มื้อนี้นะครับ ย้อนกลับไปเล่นอยู่โคราชนะครับ ไปเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจผู้ใดอยู่ไกลครับ โชคดีมีชัยครับ สวัสดีครับผม